วันนี้จะมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับการกินของปี้หนานเกิ้มนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับวันนี้ไม่ได้กินอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆวันนี้ปี้หนานเกิ้มจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับอุลกัดอกครับ กัดอก ทำรายได้ได้จาก YouTube มีรายได้อะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนครับรู้สึกว่าวันสองวันนี้ ยอดวิวแปลกๆแฮะก็ได้กับดีเหมือนกันครับขอบคุณจันนะครับวันนี้ปี้หนานเกิ้มนำเสนอเมนูครับของกินลำอยู่ตีคนมากเพื่อนๆก็จะเห็นละตั้งหน้านี่นะอุ้ยเอามาแหมเหมาะนี่กำลังเป็น EP ที่2ครับ EP แรกกินกับเด็กๆไปมันบัสะใจครับเพราะว่า เด็กๆลู่กินให้หมดเลยนะครับวันนี้ปี้หนานเกิ้มเลยจัดมาเต็มที่เลยครับเมนูนี่เลยครับมาม่าเผ็ด Ghost Pepper นะครับที่เป็นโคตรเผ็ดนะครับเป็นพริกมาเลเซียที่เผ็ดมากนะครับระดับ1ล้านนะครับความเผ็ดนะครับวันนี้ปี้หนานเกิ้มก็เลยจัดมาเลยครับนี่ นี่ นะครับ4กล่องไปเลยครับ4ชามไปเลย4กระปุกไปเลยนะครับวันนี้จะมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับการกินของปี้หนานเกิ้มนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับวันนี้ไม่ได้กินอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆวันนี้ปี้หนานเกิ้มจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับ inbox มานะครับ ส่วนตัวเลยนะครับในเพจเฮือนมงคล Channel ของเรานะครับว่าทำได้อย่างไรนะครับ ยอดวิวนะครับคือยอดของการดูเนี่ยหลักสิบ <laughs> หลักร้อยนะครับบางอันก็มีพันห้องมีหมื่นห้องนะครับคือบ่ได้สม่ำเสมอแต่ถ้าสม่ำเสมอก็คือหลักสิบหลักร้อยนะครับแต่ดันได้ Google AdSense มาแล้วครับ Google นี่นะครับคือได้สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับวันนี้ปี้หนานเกิ้มก็เลยจะมาคุยให้ฟังพร้อมกับกินมาม่าโคตรเผ็ดมาเลเซียนี่ตัวนะครับไปพร้อมๆกันเนาะเพื่อจะให้ EP นี่กินไปด้วยครับและก็มีสาระโดยสำหรับคนที่จะเริ่มต้นในการทำ YouTube หรือคนที่กำลังทำอยู่นะครับแล้วรู้สึกว่าเอ๊ยอดวิวของฉันนะ10 ปลาย100ปลายจะไปถึงเป้าหมายได้ก็นี่นะวันนี้ปี้หนานเกิ้มจะมาคุยให้ฟังและก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการทำ YouTube ตีปี้หนานเกิ้มกับครอบครัวโดยเฉพาะแม่บ้านกับลูกๆนะครับที่เขาคิดกันเขาคิดแหมอย่างหนึ่งไม่ได้คิดถึงขั้นกับตีเพื่อนๆหลายคนคิดนะครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวคิดและวิธีการทำรวมถึง ทำยังไงจะให้ได้นี่เลยครับ Google AdSense นะครับคือการเปิดสร้างรายได้กับ YouTube นั่นเองครับ เดี๋ยวปี้หนานเกิ้มจะเอามาม่าไปลวกเส้นก่อนนะครับไปต้มน้ำให้เรียบร้อยเพราะว่าอันนี้เป็นมาม่าแห้งเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาเทใส่ถาดครับเทใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กินไปด้วย ฟังไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ <laughs> มาเจอกันแล้วครับ ตอนนี้ปีนันเกิมเอาไปต้มมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ พริกมันก็มี4ถุงเลยครับ 4ถุง เผ็ดๆแน่นอนนะครับ เสร็จละมา เดี๋ยวปีนันเกิมจะ เอามาเทนะ ลงบนถาดนี่เราจัดถาดจัดพักอย่างดีเลยนะครับ โอ้รอบแล้วนี่มีแหวอันอย่างก็ไส้กงไส้กรอกแฮมเฮิมนะเยอะแยะมากมายรอบนี้กินกับผักครับ อนาคตสีไทยจะดับวูบครับนี่มาใส่ลงไปในถาดกันเลยครับ นี่ครับอันนี้ได้หนึ่งก็หนึ่งครับเนาะ ครับที่สอง ครับที่สองครับ เส้นมันเด้งๆเลยครับเพื่อนๆครับ ควันขโมงควันขโมง ครับที่สาม โอ้หมุนหมุนหมุน แล้วก็ ครับที่สี่ไอ้ยะ สงสัยแม่บ้านหิวแน่ๆเลย <laughs> แม่บ้านยาก่อน
นิดหน่อย
นิดหน่อยเดี๋ยวจะเหลือไว้ให้นิดหน่อย
ปากบึ้นเหี่ย
อย่างปากบืน
ปากเป็นแผล
ปีนั้นเกิมกับปลาเป็นแพเหมือนกัน ร้อนในเหมือนกันครับ เอาละครับมา เอามาใส่ พริกของมันก่อนนี่ถุงแรกครับถุงแรก ใส่ลงไปครับ มันหอมนะเนาะที่จริงมันหอมมากเลยครับ
จริงมันอร่อยนะเนาะ
มันอร่อยแต่มันเผ็ดโดนใจจริงนะผมว่าพี่นันเกิมว่า
เผ็ดเกิน
แต่ก็ไม่ได้กินมันครับบ้านห้องบอกเคยมีขายอันนี้พอดีว่าไปเจอที่ร้านอย่างไร มินิมาร์ทในเมืองพานครับ ก็เลยว่าเอามากินแหมรอบดีกว่าที่จริงก็ไม่ได้แบบ ไปเสาะหากินเก่านะครับจะเห็นมันขายในมินิมาร์ทครับ ใจซิดรัฐบาลครับ คนละครึ่ง นะครับ พริกซองที่สามพริกซองที่สามครับ แต่มันหอมอ่ะหอม กินมันโดนอ่ะกินมันโดนอ่ะโดนถึงความอร่อยอ่ะ ซองที่สี่นะครับ ใส่เข้าไปเลย ว้าวว้าวว้าว อันนี้น้องฉบังบอกว่าไงก็เหลือฮื้อน้องฉบังหนึ่งอันนี่กะ
อืม
ตัวกินก็จะได้เหีย นะครับ มาคลุกเข้าครับ เวลาลวกเส้นนะเปื่อนๆลวกเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาน้ำออกก็ เพื่อเหลือน้ำไว้น้อยนะครับบัดเดียวออกทั้งหมดเพราะว่าเส้นมันยังจะดูดน้ำอยู่ถ้าเราเอาออกทั้งหมดเนี่ย มันจะทำให้เส้นมันแห้งไปเหี่ยนะครับ พอเวลาเขามาคลุกที่อีมันจะบอกไฟเข้าพริกเข้าเกลือ ดูครับเพื่อนๆสีมันเปลี่ยนครับ ตะกี้จากสีดำแบบดำทำมินเลยดำทำมึนเลย ตอนนี้เริ่มออกเป็นสีแดงๆมาของละเนาะเจอพริกของมันเข้าไปออกสีแดงๆของละ เรียบร้อยครับมา ใส่นมก่อนใส่นมก่อน อันนี้เคล็ดลับของอัน เนี่ยก็พี่อย่างก็ น้องปังบอกไว้อะ พี่อย่างก็ ที่เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ YouTube แบบพี่อย่างก็
พี่แป้ง
ไปเจ
เก๋ไก๋
พี่เก๋ไก่สไลเดอร์นะครับนี่มันบอกว่ากินกับอันนี้แล้วมันบอกเผ็ดอีวะเบอร์มันจะหายเผ็ดเร็วอีวะ จัดนมเปรี้ยวครับนี่นมเปรี้ยวนะไม่ใช่ไวน์นะนมเปรี้ยวนมเปรี้ยว
สียังแล้วน้ำขาว
มาครับคำแรกคำแรกเราจะ แต่วันนี้อาจจะต้องเป็นคำเล็กๆเนาะไปนานเกือบเจ็บปลานิดหน่อยนะครับ นี่คำเล็กๆครับ โอ้ย เดี๋ยวมาใกล้นิดนึง
หอมหอม
หอมแต่มันอร่อยอ่ะนะอร่อยแต่มันเผ็ดจริง อร่อยอ่ะ หนึ่งน้ำลายกับเผ็ดแล้วอ่ะ คำต่อไป โดนรสชาติโดน แครอท อร่อยใช่เลยใช่ได้เลย คำที่สาม แม่บ้านช่วยนับเลยเนอะ คำที่สามครับ
คำน้อยขนาดด้วย เหงื่อเริ่มออกแล้ว
กิน5 กรัม เดี๋ยวเรามาอู้ถึงเรื่อง Google AdSense คำที่สี่ คำที่5ที่เพื่อนๆรอคอย ปากงามงามพอ แดงบลึง
น้ำตาไหล
คำที่6กินน้ำก่อน กินน้ำครับกินน้ำ <coughs> บะหมี่มาม่าครับ กินน้ำเปรี้ยว อ่ะมาพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ถือว่าเป็นการพักเบรกไปก็แล้วกันครับ ก็สำหรับการทำ YouTube ของปีนันเกิมนะครับ จริงๆแล้วปีนันเกิมทำ YouTube ตั้งแต่ เริ่มทำตั้งแต่ปี 2015 ครับ ปี 2015 นับย้อนไปก็6 ปีที่ผ่านมานะครับ เป็นคลิปแรกเลยครับ มีน้องๆสโมสรนักศึกษาเป็นคนแนะนำ คือทำเพราะว่าน้องเขาได้รายได้ เพราะว่า ถ้าปีก่อนหน้าท่านเหมือนจะ YouTube กำลังมาเข้ามาในประเทศไทยคือปี 2014 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าข้อมูลผิดก็ขออภัยตัวเอง แล้วก็น้องก็ทำโหลดคลิปวิดีโอลงไปใน YouTube แล้วก็สร้างรายได้ได้นะครับ ปีแรกเขาได้รายได้ 90,000 กว่าบาท เขาก็เลยมาแนะนำให้ปีหนังเริ่มเปิด นะครับ เปิดช่อง YouTube ปี้หนานเกิ้มก็เปิดตั้งแต่ปี 2015 นะครับ จะ 2500 นะ ปี ค.ศ. นะ 2015 ลงไปหนึ่งคลิปครับ แล้วก็บ่มีคนดู แต่ตอนนั้นน่ะ ลงไปแล้วเนี่ย สตางค์มันจะขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเป็นเซนต์เหมือนทุกวันนี้เลยนะครับ จำนวนยอดคนดู จำนวนวิวนะครับ มันจะขึ้นเป็นเซนต์เหมือนกัน รู้สึกถ้าจำบ่ผิดตอนครั้งแรกที่ได้รายได้ ได้อยู่ประมาณสัก 3 เหรียญเนี่ยครับ แต่ตอนนั้น YouTube ก็ยังบ่โอนเงินหื้อเตื้อนะครับ เหมือนว่าจะต้องได้ 10 เหรียญก่อนนะครับ
อู้ละซึ้งกะ
อู้แล้วกัดอกครับ กัดอก ทำรายได้ได้จาก YouTube YouTube มีรายได้อะ แล้วก็ทิ้งมันเลยครับ ทิ้งมันเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันบ่ได้รายได้แน่ๆเลยนะครับ ก็ทิ้งมันมาตลอด หลายๆคนก็จวนกลับมาเยียะก็บ่เจื้อครับ ก็ทิ้งมันมาตลอด จนมาถึงปี 2020 คือปีที่แล้วนะครับ ช่วงวันที่ 22 มีนาคม 2563 หรือ 22 มีนาคม ค.ศ. 2020 ประเทศไทยประกาศโควิดระบาดในประเทศไทย ประกาศล็อกดาวน์ครับ มีผลกระทบกับธุรกิจปี้หนานเกิ้มโดยตรงเลยนะครับ ปี้หนานเกิ้มก็เวิ้นเว่อแล้วครับคราวนี้นะ เพราะธุรกิจตั๋วเก่าโดนกระทบแบบจริงจัง 100% โดนผลกระทบ 100% เลย ทำอะหยังบ่ได้เลยนะครับ รวมถึงกับทุกอย่างหยุดหมดเลยนะครับ ก็เลยมานั่งคิดกับแม่บ้าน มานั่งคิดกับหลายๆคนครับ รวมถึงน้องๆตี้เยียะก๋านมาตวยกั๋นว่าเฮาจะเยียะจาใดดี ก็เลยจุดประกายตั๋วเองว่า เออ เฮาเกยทำช่อง YouTube ทิ้งไว้นะครับ เห็นแล้วก็ช่วงนั้นยูทูบเบอร์เปิ้นก็ได้เงินกั๋นเยอะ เปิ้นก็ออกมาอู้มาหยังกั๋นเยอะ ก็เลยกลับมาทำ YouTube คลิปแรกตี้โพสต์ลงไปคือวันตี้ 1 เมษา 2563 นะครับ เป๋นคลิปงานแต่งงานของน้องสาวและน้องชายนะครับ ก็คือน้องเอกับน้องก้อยตี้เวียงป่าเป้า โพสต์คลิปแรกไปมันคงจะมีความน่าสนใจเนาะ ได้ถึง 400 กว่าวิวนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 1 เดือน ถือว่า โอ้ ได้เยอะขนาด หลังจากนั้นมา วันตี้ 6 เมษาก็เริ่มลงคลิปทำอาหาร ลงคลิปอะหยังเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากก็เป๋นคลิปทำอาหารกับคลิปแอ่วนะครับ ลงมาเรื่อยๆครับ ตั้งแต่วันตี้ 1 เมษา ปี 2020 ครับ จนถึงนะครับ จนถึงประมาณเดือนธันวาคมนะครับ 2563 ก็คือ 2020 นั่นเองนะครับ ปี้หนานเกิ้มผ่านกฎทุกอย่างของ YouTube กฎของ YouTube ก็มีอยู่ 2 ข้อเองนะครับ ใหญ่ๆนะครับ ข้อแรกก็คือต้องมีคนกด Subscribe ถึง 1,000 คน ข้อที่ 2 ต้องมียอดการดูก็คือเวลาในการดูเนี่ย 4,000 ชั่วโมงรวมทุกคลิปวิดีโอภายใน 1 ปีนะครับของวิดีโอทุกๆวิดีโอ ถ้าวิดีโอไหนเกิน 1 ปีมันก็จะถูกตัดทิ้งไปตัดทิ้งไปในเวลาที่ดูหั้น มันก็จะเริ่มนับใหม่ในวันต่อไปวันต่อไปอะครับ ปี้หนานเกิ้มครบชั่วโมงในวันที่ 10ปี้หนานเกิ้มผ่านกฎของ YouTube วันที่ 15 ธันวาคมนะครับ 15 ธันวาคม 2563 ครับ ก็เริ่มเปิดโฆษณาอย่างได้มาปุ๊บ ก็มียอดคนดูอย่างเหมือนที่เปิดๆเห็นนะครับหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแล้วแต่เลยนะครับ ก็เป็นผลทำให้สามารถได้รายได้จาก YouTube นะตอนนี้ที่ปีนันอู้กับเปิดๆอยู่นี่ปีนันเกื้มก็ยังไม่ได้รับการโอนเงินจาก YouTube กำเตือนนะครับ เพราะว่ายอดของปีนันเกิ้มยังมาถึงนะครับ YouTube เนี่ยเขาจะโอนเงินให้ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับในรอบเดือนก็คือตัดในช่วงของวันที่ 15 แต่ของปีนันเกิ้มเนี่ยแปลครับตัดในวันที่ 12 ครับ วันที่ 12 ใน YouTube จะให้ Google AdSense เนี่ยครับตัดยอดเงินให้ปีนันเกิ้มวันที่ 12 ครับทุกวันที่ 12 ปีนันเกิ้มจะพูดแล้วว่าเดือนนี้ได้รวมเป็นตัวใดเดือนนี้ได้รวมเป็นตัวใดนะครับ ส่วนหลังบ้าน YouTube เขาจะเห็นทุกวันอยู่ละเขาจะเห็นทุกวันความเคลื่อนไหวแต่เงินที่ได้จริงๆมันจะไปอยู่ที่ Google AdSense นะครับก่อนหน้าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินครับแต่ก็ได้ Google AdSense มาละเปิดสร้างรายได้เสร็จเรียบร้อยใส่บัญชีได้เรียบร้อยนะครับเหลือรอให้มันได้ครบ100 เหรียญครับ ถ้าปีนั้นเกิมได้100 เหรียญปุ๊บปีนั้นเกิมก็จะได้รับโอนจาก YouTube เห็นปี YouTube หลายๆคนบอก Google AdSense เนี่ยจะโอนเงินให้ในช่วงวันที่22 23 24 25นะครับในช่วงระยะเวลานี้ของทุกเดือนนะครับอันนี้ปีไหนเกิมก็มีประสบการณ์เตือนะก็เลยว่าอันนี้ยังแชร์กันมาได้เตือว่าได้วันไหนช่วงไหนยังไงแต่เงินที่เขาเห็นแล้วครับเห็นเป็นยอดของดอลลาร์นะครับเป็นยอดของดอลลาร์แล้วเขาจะเห็นทุกคลิปของเขาเลยว่า แต่ละคลิปเนี่ยเขาจะได้ประมาณกี่ดอลลาร์กี่ดอลลาร์นะครับเอาละครับเข้ามาสู่สาระช่วงสุดท้ายแต่ละวันนี้เขายังเป็นพรีวิวในการอู้ถึงเรื่อง Google AdSense นะครับวิธีของปีนั้นก็คือทำประมาณนี้นะครับ ปีนั้นเกิมอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมองว่านะครับในการทำ YouTube เนี่ยถ้าเขามุ่งเป้าถึงเรื่องของการได้เงินเนี่ยครับเขาจะเครียดเครียดนะครับเหมือนสมัยแรกๆตอนปีหนังเกิมมาทำนะครับปีหนังเกิมอยากให้มันผ่านกฎเวยๆปีหนังเกิมทำทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรื่องนี้ถ้าปีหนังเกิมได้สตังค์จาก YouTube เมื่อใดปีหนังเกิมจะมาเฉลยให้ฟังว่าปีหนังเกิมทำทุกอย่างมีไอ้อย่างพ่องคือผ่านกฎ YouTube นะครับ แต่วันเนี้ยปีหนังเกิมจะมาให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนที่กำลังประสบปัญหากับกำลังใจของตัวเองนะครับว่าเมื่อใดจะผ่านเมื่อใดจะผ่านยอดวิวก็ขึ้นน้อยยอด sub ก็ขึ้นน้อยวันละ sub ผ่อง5วัน sub ผ่องปีหนังเกิมเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาหมดแล้วครับหลังจากที่มันผ่านมาแล้วมันจะรู้สึกดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่ครอบครัวของปีหนังเกิมเนี่ยโดยเฉพาะแม่บ้านกับลูกๆเนี่ยเขาจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการหารายได้สักเท่าไหร่นะครับเขาก็ทำไปเพื่อนๆจะเห็นสังเกตเลยว่าเขาจะทำคลิปในสไตล์ของเขาเลยในรูปแบบของปีนั้นเกิมเลยจะบา ตลกคบหามากเกินไปเพราะเขามันไม่ใช่ตัวตนของเขาแต่ว่านะครับแต่ก็จะมีอู้เล่นอู้แซวอู้อย่างนี้ได้อยู่แต่ก็ บ่ถึงกับ action ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเนาะว่าทำต่อไปครับเดี๋ยวมันก็จะหลุดของมันเองมันก็จะปล่อยมันก็จะไหลของมันสบายๆแล้วก็เขาจะรู้วิธีคิดเลยครับวิธีทำคอนเทนต์ของเขาง่ายๆเลยนะครับแล้วก็การตัดต่อมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เขาทำมาได้เรื่อยๆมันจะง่ายต่อการคิดการทำนะครับ สบายนะครับสบายก็เป็นกำลังใจให้ครับถึงแม่บ้านตัวลูกๆนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันอยู่นะครับคนที่กำลังเริ่มต้นทำ YouTube นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆเดี๋ยวสักวันมันถึงได้ครับมันถึงได้แล้วเขาจะมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเก็บความทรงจำนะครับเพื่อนๆปีนั้นเกิมจะเก็บความทรงจำโดยการบันทึกวิดีโอนี่แหละเพราะ ปีนั้นเกิมพูดตรงๆเลยแบบเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่างภาพก็ตามแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปนะครับแม่บ้านก็ชอบจะขี้น้อยใจหน่อยเวลาไปไหนไปหั่นไปนี่ปีนั้นเกิมจะบอกเลยว่าถ้าจะถ่ายรูปฮือบอกปีนั้นเกิมจะถ่ายฮือแต่ถ้าอยู่ดีๆจะฮือปีนั้นเกิมมาจับโทรศัพท์ถ่ายอีปีนั้นเกิมก็เงียบแบบ คือเงียบแบบเป็นนะครับมันแบบมีความรู้สึกที่จะถ่ายยากแต่ถามว่าถ้าฮือไปถ่ายนี่ถ่ายได้เลยคือถ่ายได้ต้องอู้ต้องบอกครับเหมือนกันก็เลยใช้วิธีนี้แหละครับเราทำวิดีโอเนี่ยเขาจะบันทึกแล้วปีนั้นเกิมกว่าเดือนหนึ่งก็จะให้ลูกๆเข้ามาสักคลิปหนึ่งสองคลิปเนี่ยเป็นการบันทึกความทรงจำของเขาด้วยว่า ถ้าเขาเดือนเนี้ยเขาอายุตัวอีหน้าตาเขาเป็นจะได้รูปทรงเขาเป็นจะได้อย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นี่คือเป็นการบันทึกความทรงจำไปด้วยนะครับ ก็อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลในการจุดการเริ่มต้นของการทำ YouTube ของปีนันเกิมครับแล้วก็ ปีนันเกิมคงจะกิน มาม่านี้ต่อไปอยู่แหมสักหน้อยหนึ่งแต่ก็อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เปื่อนๆดูแล้วครับเพราะว่านี่ปีหนังเกิมตั้งใจที่จะมาแชร์ในเรื่องของ Google AdSense นะครับแชร์ในเรื่องของการทำ YouTube แล้วก็เอามาม่ามาหลอกเปื่อนๆบ่ได้เนาะว่าเพชรปั่นอี้คิงก็ยังกินอยู่อีเนาะนะครับแต่ก็กินครับหนังก็ไปจะกินอยู่เพราะว่าซื้อมานี่ครับละ45 บาท4ครับก็เป็นได้ละ180แล้วครับ เขาก็จะกินให้มันแล้วแล้วขาบกันไปเหี่ยนะครับเอาละครับ มันหมื่นแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวปีนั้นเกิมก็จะนั่งกินต่อไปก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณสำหรับการให้กำลังใจของเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะ FC ที่มีบ่เยอะนะครับแต่ก็มีให้กำลังใจกันมาโดยตลอดแต่ก็อยากปีนั้นเกิมครับขอบคุณก็ยังมี FC เยอะๆนะครับช่วยกันดูช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฮือช่องเฮือนมงคล Channel นะครับในรายการอยู่ดีกินหวานรายการเริงรมย์วาไรตี้นะครับก็คือเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับเอาละครับเป็นหนังเกิมขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะ อยู่ดีกินหวานกันกูคนนะครับเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปว่าพี่หนำเกิมจะเอาเมนูอะไรอย่างมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ลองได้ชิมนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ต้องทำให้ได้ครับ